สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Inner Ease Podcast ที่จะพาคุณเปลี่ยนแปลงความคิดและพัฒนาตัวเองไปอีกขั้น กดติดตามกันไว้แล้วมาเปลี่ยนแปลงตัวเองไปด้วยกันครับ ทุกคนเคยไหมครับที่คุณมีความฝันอะไรบางอย่างที่เรืองรองอยู่ในใจ แต่กลับไม่กล้าลงมือทำเพราะกลัวสิ่งวิจารณ์ กลัวความล้มเหลว หรือว่ากลัวว่าคนอื่นจะมองคุณยังไง ความกลัวเหล่านี้มักจะทำให้เราหยุดอยู่กับที่ ไม่กล้าก้าวออกมาจากพื้นที่ปลอดภัยของเรา วันนี้ผมอยากจะชวนคุณมาสำรวจความคิดที่ว่านี้กันครับ ว่าทำไมเราถึงกลัวที่จะออกไปจากพื้นที่ปลอดภัยของเรา และจะทำยังไงให้เรากล้าที่จะก้าวลงไปในสังเวียนของชีวิต ไม่ว่าจะเจออะไรข้างหน้าก็ตาม เราจะมาดูกันว่าแนวคิดนี้มีความสำคัญยังไง แล้วมันจะช่วยให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้อย่างไร พร้อมเทคนิคที่นำไปใช้ได้จริงทันทีครับ เคยไหมครับที่คุณมีความฝันอะไรบางอย่างที่เรืองรองอยู่ในใจ แต่กลับไม่กล้าลงมือทำเพราะกลัวสิ่งวิจารณ์ กลัวความล้มเหลว หรือว่ากลัวว่าคนอื่นจะมองคุณยังไง ความกลัวเหล่านี้มักจะทำให้เราหยุดหยุดกับที่ ไม่กล้าก้าวออกมาจากพื้นที่ปลอดภัยของเรา ผมนึกถึงเรื่องราวของคุณน้ำครับ เธอมีความฝันอยากเปิดร้านเบเกอรี่เล็กๆ มานานหลายปี ทุกคนชมขนมของเธอว่าอร่อยมาก แต่คุณน้ำไม่เคยกล้าเริ่มลงมือทำจริงจังเลย เธอจะบอกว่ายังไม่พร้อม ยังไม่เก่งพอ กลัวไม่มีใครซื้อหรือว่ากลัวว่าคนจะว่าทำไม่อร่อย ความกลัวเหล่านี้ทำให้ความฝันของคุณน้ำถูกเก็บอยู่ในลิ้นชัก เธอไม่กล้าแม้แต่จะเปิดประตูบานนั้นออกไปสู่สังเวียนที่แท้จริง ในความหมายที่ผมอยากจะสื่อให้คุณนะครับ ประโยคนี้บอกเราว่า คนที่สำคัญจริงๆ ไม่ใช่คนที่ยืนอยู่บนอัฒจันทร์ คอยชี้ข้อผิดพลาดหรือวิจารณ์การกระทำของผู้อื่น แต่คนที่คู่ควรแก่การยกย่องคือคนที่กล้าก้าวเข้าไปอยู่ในสังเวียนต่างหาก คนที่ยอมเปื้อนฝุ่น เปื้อนเหงื่อ เปื้อนน้ำตาจากการลงมือทำ คนที่พยายามอย่างเต็มที่แม้จะผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะทุกความพยายามย่อมมีทั้งความสำเร็จและความล้มเหลว คนที่กล้าที่จะมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเท และแม้จะล้มเหลว เขาก็ล้มเหลวอย่างกล้าหาญ ไม่เหมือนกับคนที่ยืนดูอยู่เฉยๆที่ไม่เคยรู้จักทั้งชัยชนะและความพ่ายแพ้เลยครับ ในชีวิตของเราสังเวียนไม่ได้จำกัดแค่สนามกีฬาครับ แต่มันคือทุกพื้นที่ที่คุณต้องแสดงความสามารถ แสดงตัวตนหรือลงมือทำในสิ่งสำคัญกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ที่ทำงาน การตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตส่วนตัว การเปิดใจพูดคุยกับคนที่คุณรักในเรื่องที่ละเอียดอ่อน หรือแม้แต่การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่ทำให้คุณต้องรู้สึกไม่คุ้นเคย ส่วนนักวิจารณ์ก็คือเสียงภายนอกครับ ที่มาจากคนรอบข้างที่อาจจะไม่ได้เข้าใจ หรือแม้กระทั่งเสียงในใจเราเอง ที่คอยกระซิบว่าคุณทำไม่ได้หรอก ไม่ดีพอหรอก เสียงเหล่านี้มักจะมาจากความกลัวของเราเองเป็นส่วนใหญ่ครับ ในทางจิตวิทยา แนวคิดเรื่องสังเวียนนี้เชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับเรื่องของความกล้าหาญที่จะเปราะบาง หรือที่เราเรียกกันว่า vulnerability ครับ นักวิจัยชื่อดังอย่างเบรเน่ บราวน์ได้ศึกษาเรื่องนี้อย่างลึกซึ้ง และเธอบอกว่าการที่เรากล้าที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง กล้าที่จะลงมือทำแม้ว่ามันจะทำให้เราต้องเจอกับความเสี่ยงที่จะถูกตัดสินหรือผิดหวัง นั่นแหละครับคือหัวใจของความกล้าหาญที่แท้จริง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นหรือครับ เพราะมนุษย์เรามีความกลัวพื้นฐานที่ฝังอยู่ลึกในจิตใจอย่างหนึ่งคือ ความกลัวการถูกปฏิเสธหรือถูกตัดสินจากสังคม ความกลัวนี้ทำให้เราหลายคนเลือกที่จะเล่นอย่างปลอดภัย ไม่กล้าที่จะเสี่ยง ไม่กล้าที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง เพราะว่ากลัวว่าถ้าไม่สมบูรณ์แบบ เราจะมองไม่ดีหรือว่าไม่เป็นที่ยอมรับ แต่ในความเป็นจริงการที่เรากล้าก้าวลงไปในสังเวียนชีวิตของเรา แม้ว่าเราจะรู้ว่าอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ อาจจะผิดพลาด นั่นคือการที่เรายอมรับในความเป็นมนุษย์ของเรานะครับ มันคือการที่เราบอกกับตัวเองว่า ฉันโอเคที่จะไม่สมบูรณ์แบบ ฉันโอเคที่จะเรียนรู้ ฉันโอเคที่จะเติบโต และนี่คือประตูสู่การใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และการสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับผู้คนรอบข้างครับ เพราะผู้คนจะเชื่อมโยงกับความจริงใจและความเปราะบางของเราได้ง่ายกว่าความสมบูรณ์แบบที่ดูเหมือนจะเอื้อมไม่ถึง ลองคิดดูนะครับ คนที่นั่งอยู่บนอัฒจันทร์ไม่เคยต้องเผชิญกับความเสี่ยง ไม่เคยต้องลงมือทำ พวกเขาไม่เคยรู้หรอกครับว่าความรู้สึกของการทุ่มเทอย่างเต็มที่มันเป็นยังไง เขาไม่เคยสัมผัสความสุขเล็ก ๆ ของการก้าวข้ามผ่านอุปสรรค หรือแม้กระทั่งความเจ็บปวดของการล้มเหลว จากการพยายามอย่างสุดความสามารถ ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้คือส่วนหนึ่งของชีวิตที่เปี่ยมด้วยความหมายและประสบการณ์ที่ไม่มีวันหาได้จากการเพียงแค่มองอยู่ห่างๆเลยครับ แล้วเราจะเอาแนวคิดการกล้าลงสังเวียนนี้ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ยังไงล่ะครับ ผมมี สี่ เทคนิคที่ผมอยากจะแบ่งปันกับคุณครับ หนึ่ง. ระบุสังเวียนของคุณให้ชัดเจน อะไรคือสิ่งที่คุณอยากทำมานานแต่ยังลังเล การระบุสังเวียนของคุณให้ชัดเจนจะช่วยคุณเห็นเป้าหมาย และเริ่มวางแผนก้าวแรกได้ครับ สอง. โอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบ เข้าใจว่าทุกอย่างไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบตั้งแต่เริ่มต้น ผิดพลาดคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ มองมันเป็นข้อมูลป้อนตับไม่ใช่ความล้มเหลว เมื่อคุณยอมรับได้ คุณจะรู้สึกอิสระที่จะลงมือทำและเรียนรู้ไปพร้อมกัน สาม. สร้างวงในที่สนับสนุนคุณ เลือกใช้เวลากับคนที่เชื่อในผลศักยภาพของคุณ พร้อมให้กำลังใจและสนับสนุน ไม่ใช่คนที่คอยบั่นทอน การมีแรงสนับสนุนที่ดีจะช่วยให้คุณกล้าลงสังเวียนได้อย่างมั่นใจ และอย่าลืมเป็นวงในที่ดีกับตัวเองด้วยนะครับ สี่. เฉลิมฉลองทุกก้าวเล็กๆ ที่คุณได้ลงมือทำในสังเวียนชีวิตของคุณ นั่นคือชัยชนะแล้วครับ การฉลองชัยชนะเล็กๆ เหล่านี้จะช่วยสร้างแรงกระตุ้นให้คุณเดินหน้าต่อไปและสร้างความมั่นใจในตัวเองให้มากขึ้นเรื่อยๆ ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดของแนวคิด The Arena Metaphor ไม่ใช่ว่า คุณจะต้องชนะในทุกสังเวียนนะครับ แต่มันคือการที่คุณกล้าที่จะก้าวลงไปในสังเวียนนั้นต่างหาก กล้าที่จะเผชิญกับความกลัว กล้าที่จะถูกวิจารณ์และกล้าที่จะล้มเหลว จำไว้ว่าชีวิตไม่ได้วัดกันที่จำนวนครั้งที่เราล้มเหลว แต่มันวัดกันที่จำนวนครั้งที่เรากล้าที่จะลุกขึ้นสู้และก้าวลงไปในสังเวียนอีกครั้งต่างหาก ไม่ว่าคุณกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายอะไรอยู่ตอนนี้ ผมขอเป็นกำลังใจให้คุณกล้าหาญที่จะก้าวลงไปในสังเวียนของชีวิตคุณเองนะครับ เพราะในท้ายที่สุดแล้ว ความภูมิใจที่แท้จริงไม่ได้มาจากการหลีกเลี่ยงความล้มเหลว แต่มาจากการที่คุณได้ลงมือทำอย่างเต็มที่ แม้จะต้องเปื้อนฝุ่นเปื้อนเหงื่อและคราบน้ำตาก็ตาม ขอให้คุณภูมิใจในความกล้าหาญของตัวเองนะครับ